สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 5 ค่ะ แอดก็เช่นเคยเนาะรวบรวมแนวทางเลขเด็ดค่ะ แล้วก็ข้อมูลเลขดับมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ก็เป็นแนวทางของงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ในคลิปนี้ก็มีมากกว่า 10 สำนักเลย เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะว่ามีข้อมูลของอาจารย์ท่านใดบ้างที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันกันให้เนาะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นของ3ตัวตรงพารวยนะคะ ข้อมูลชุดนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มาค่ะ ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 388 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยเนาะ จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็หลุดไปบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ แอดก็ขอบคุณของ3ตัวตรงพารวยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของผังเลขเด็ดกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปแค่เลขเด่นคือเลข8เนาะ ตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปสลากออก 388 กับ 06 ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อสำหรับ FC ที่ชื่นชอบ เลขเด่นของเขาให้เลข0เลข3เลข1แล้วก็เลข7ตัวเจาะเลข3จะมี32 34 35 36 38 39ตัวเจาะเลข7จะมี72 74 75 76 78 79ตัวเจาะเลข0จะมี02 04 05 06 08 09ตัวเจาะเลข1จะมี12 14 15 16 18แล้วก็19ค่ะ จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของ @ปรีชากันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานสถิติย้อนหลังที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้นะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาข้อมูลชุดนี้ของเขาให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก 388 กับ 06 ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลข 5 เจาะข้อมูล 3 ตัวจะให้ 195 198 651 893 542 แล้วก็ 556 เจาะข้อมูล 2 ตัวจะมี 51 56 95 98 52 54 93 42 แล้วก็ 83 ค่ะ ตัวเลขเขาให้มาก็ไม่เยอะนะคะ แอดก็ขอบคุณของ @ปรีชาด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นเด่นบนล่างของอาจารย์คมนะคะ แอดไม่เจออยู่หลายงวด งวดนี้เจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ ชุดนี้ค่ะจะมีแบบ 3 ตัวนะคะ แนวทางงวดนี้ให้เลข 6 เลข 9 แล้วก็เลข 0 ส่วนเด่นบนล่างแบบ 4 ตัว ให้เลข 3 เลข 6 เลข 7 แล้วก็เลข 0 ค่ะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆยังไม่มาเนาะ เดี๋ยวถ้ามาแอดจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นของแพนแพนพารวย เป็นข้อมูลชุดเด่นใต้ของเขา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มานะคะ ก็เข้าไปเลขเด่นนะคะ คือเลข 6 เนาะ สลากออก 06 ค่ะ ตัวเจาะให้มาก็พลาดไปหลุดไป ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 1 ตัวเจาะจะมี 9119 0110 ใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นของคนบนฟ้าพารวยค่ะ เป็นข้อมูลชุดหลักร้อย ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มานะคะ ก็เลข 3 ก็เข้าไปเนาะ สลากออก 388 ผลงานสถิติย้อนหลัง 6 งวดย้อนหลังก็เข้าติดต่อกันทุกงวดเลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้หลักร้อยของเขาให้เลข 3 เลข 7 เลข 0 เลข 1 เลข 6 เลข 2 เลข 8 แล้วก็เลข 5 ใครชื่นชอบก็สามารถนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของแอดกริดนะคะจะเป็นข้อมูลชุด2ตัวพิกัดบน แนวทางงวดนี้ตัวเจาะจะให้ 03 19 21 29 45 49 53 55 59 62 65 71 73 75 82 แล้วก็ 85 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดอื่นๆแอดก็ยังไม่เจอค่ะเดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังเนาะกับของแอดกรีดแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ผลงานต่อมาจะเป็นของสมุดจดบันทึกกันบ้างค่ะชุดนี้จะเป็นหลัก10บนของเขาแนวทางงวดนี้ให้มา4ตัวจะมีเลข2เลข4เลข6แล้วก็เลข7ต่อมาจะเป็นหน่วยบนที่ FC ถามหามานะคะก็จะเป็นของเขาเช่นเดียวกันแนวทางงวดนี้ให้เลข2เลข3เลข5แล้วก็เลข8ใครชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยเนาะของเขาค่ะเราก็มาดูแนวทางเลขดับกันต่อเลยถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะแนวทางข้อมูลที่เหลือจะเป็นข้อมูลเลขดับค่ะอันนี้จะเป็นดับ10ล่างของเขาแนวทางงวดนี้จะให้เลข1กับเลข7ของเขาก็มีอยู่หลายสูตรเลยเนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอสูตรอื่นเพิ่มเติมจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลังแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นดับบนทุกหลักของยายผา แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข0มาสลากออก388ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของยายผาให้เลข0ตัวเดิมนะคะแอดก็ขอบคุณของยายผาด้วยค่ะ ชุดต่อมานะคะจะเป็นหลักร้อยไม่มีของแอดดาวแนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้มา3ตัวค่ะสลากออก388ก็ถือว่าผ่านเนาะหลักร้อยออกเป็นเลข3ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของแอดดาวนะคะจะให้เลข0เลข6แล้วก็เลข4แอดก็ขอบคุณของแอดดาวด้วยค่ะ ชุดต่อมาจะเป็นดับหลัก10ของอาจารย์เบบี้จังที่ FC ถามหามา แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ให้เลข6มาสลากออก06หลัก10ออกเป็นเลข0ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ล่างของอาจารย์เบบี้จังให้เลข2แอดก็ขอบคุณของเบบี้จังด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างไม่น่าลงทุนของแอดสตางค์พาปังรวย ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก 06 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างไม่น่าลงทุนของเขาจะให้ 64 19 06 35 93 51 77 48 22 แล้วก็ 80 ก็จริงๆชุดผลงานของเขาที่ให้มาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยว แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เนาะ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ